รู้สึกได้นะครับผมตัวเล็กไล่กัดนะตุ๊บอ๋อนี่ครับผม นี่กัดแล้วครับผมตรงนั้นเห็นไหมครับขึ้นฟองแล้วครับผมเดี๋ยวผมส่งสายนิดนึงนะครับผม เมื่อกี้กัดค่อนข้างแรง สายเริ่มวิ่งครับผม สายเริ่มวิ่งแล้ว สายเริ่มวิ่งแล้วนะครับผมสายวิ่งพอสายวิ่งเนี่ยเรา วัดได้เลยครับผม <laughs> เห็นไหมครับผม เป็นแต้มอีกแล้วครับผม ครับผม ตัวนี้ก็เป็นไซส์เล็กนะครับผมไซส์จิ๋วนะ แต่ไซส์จิ๋วนี้เดี๋ยวเราจะพาไปปล่อยไปเลี้ยงนะครับผม กำลังสวยเลยครับวันนี้ <laughs> ไซส์ประมาณเท่าด้ามคันเบ็ดได้เลยครับผม โอเคเห็นไหมมีผลงานนะครับเจ๊กไปพอมานะครับผม ค่อนข้างแจ่มเลยนะครับผมโอเคขอบคุณครับผมที่อุตส่าห์ติดตามชมกันมา